จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกวันลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แฟนมวยมีความเห็นอย่างไรบ้างร่วมพูดคุยกันไปในคลิปนี้ผมขอพูดถึงลำน้ำมูลเล็กก่อนก็แล้วกันนะครับตามหัวข้อคลิปเราเนี่ยคือลำน้ำมูลเล็กสามารถเอาชนะเดเนียลพูแอสตัสไปได้เป็นไฟท์ที่ดีของลำน้ำมูลครับเตะเถิดเทิงเลยถ้าภาษาบ้านเราภาษามวยก็คงใช้คำนี้นะเตะอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็เตะเอาซะเดเนียลพูแอสตัสนั่นก็อูเดินลำบากเลยครับก็คือเตะลำตัวเตะโครงเตะแขนเดเนียลเขาตั้งใจพยายามจะมาเดินบุกเดินเบียดเรานะพยายามจะเล่นเกมบุกลุกไล่แต่ต้องยอมรับครับว่าในวัย สามสิบสาม ปีของเดเนียลพูเอสตัสแล้วก็ด้วยฟอร์มที่ไม่ดีของเขาเนี่ยคือเขาชกมานะฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะแพ้ปีที่ปีก่อนๆที่มีฟอร์มก็คือชกวู่เหลินฟงแพ้มีแพ้หนึ่งชนะหนึ่งแล้วก็อีกไฟต์หนึ่งไม่ได้ต่อยวู่เหลินฟงก็แพ้อยู่เหมือนกันก็ถือว่าเป็นแพ้สองชนะหนึ่งกันแล้วกันแล้วในขณะที่ฟอร์มใน ONE เนี่ยก็ถือว่าไม่ดีด้วยฟอร์มใน ONE เนี่ยก็คือแพ้ซุปเปอร์เล็กแล้วก็หายไปเลยนะครับต่อยครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือ ONE Fight Night หกกับซุปเปอร์เล็กตอนนั้นมีชิงกิกกับซุปเปอร์บอนต่อยกันนะซึ่งวันนี้สิ่งที่ผมเห็นกับลำน้ำมูลคือจังหวะการดักอาวุธที่ดีและก็มีความมั่นใจในการโยกหลบอาวุธหมัดครับแต่ถ้าให้ผมพูดเลยซุปเปอร์เล็กกับลำน้ำมูลเนี่ยผมยังมองว่าซุปเปอร์เล็กเหนือกว่าลำน้ำมูลอยู่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าในเรื่องของความรวดเร็วแล้วก็สเต็ปการยืนมวยการออกอาวุธเนี่ยซุปเปอร์เล็กจะเร็วกว่าลำน้ำมูลนะถ้ามาทรงนี้นะลำน้ำมูลเองเจอกับยูกิโยสะที่ชนะซุปเปอร์เล็กได้ด้วยเนี่ยผมว่ายิ่งเป็นเรื่องลำบากเลยซุปเปอร์เล็กจะมีความคล้ายและก็มีความต่างความต่างก็คือลำน้ำมูลจะยืนมวยแบบรอเตะเกินไปครับเป็นมวยแบบเป็นมวยที่แบบเป็นมวยไทยจ๋าๆเลยอ่ะในการต่อยไม่ได้มีการแบบเพิ่มสเต็ปคิกบ็อกซิ่งอะไรมาสิ่งที่ลำน้ำมูลเติมมาก็คงมีการโยนเข่าครับมีโยนเข่ามีผลักมีถีบแหละแต่วันนี้ถีบได้น้อยเพราะว่าแดเนียลเพอร์ซัสแกแกร่งแล้วแกเดินชนเดินชนเลยแต่ผมสังเกตว่าถ้าหากลำน้ำมูลของเรานั้นยืนปักขาเกินไปเนี่ยเราเห็นแล้วไหมครับว่าซุปเปอร์เล็กที่โดนยูกิเตะขาย้ำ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 มาช่วงปลายๆเราก็อาจจะยุบได้นะเพราะฉะนั้นแล้วลำน้ำมูลเราจะต้องไปดูเรื่องนี้หน่อยนะถ้าว่าอยากจะเป็นแชมป์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งของรุ่นนี้ผมว่าคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยโดยเฉพาะในพวกระดับตัวท็อปนะพวกซุปเปอร์เล็กพวกยูกิโยสะอย่างเงี้ยแต่ว่าการจัดของ ONE ผมก็คิดว่า ONE ยังไม่ควรจัดให้ลำน้ำมูลเจอกับพวกซุปเปอร์เล็กหรือว่ายูกินะครับถ้าไม่ได้หิวแบบใช้คำว่าถ้าไม่ได้อยากสร้างรายการใหญ่มากๆเนี่ยเอาลำน้ำมูลไว้เป็นคู่เอกเรื่อยๆก่อนสร้างลำน้ำมูลก่อนนะครับให้เจอกับนักมวยที่สูสีกันก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วลำน้ำมูลเองของเราก็เพิ่งมาต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ช่ำชองมากมายนักอย่างวันเนี้ยเปาเก่งก็มีเตือนอยู่หลายดอกเลยนะชอบจับขาอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่ลำน้ำมูลเรากำลังพัฒนาไปได้ดีเลยครับน้องยังอายุยังไม่เยอะนะไอ้เจ้าถังนะครับเจ้าลำน้ำมูลนะฮะรถถังศักดิ์ชัยโชตินะถ้าใครแบบเคยตามลำน้ำมูลชื่อแต่ก่อนเลยนะสมัยเป็นเด็กๆเนี่ยเขาใช้ชื่อรถถังมาก่อนนะลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าครับหรือว่าเจ้าถังนักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีก็ฟอร์มตอนนี้เขาชนะคิกบ็อกซิ่งมาสองไฟท์ชนะฮาเวียร์กันเวสแล้วก็ชนะแดเนียลพูเอสตัสเนาะถือว่าเป็นนักชกที่ฟอร์มดีครับเปิดหัวปีนี้ทำได้ดีมากๆแล้วครับสำหรับทางลำน้ำมูลส่วนคู่อื่นที่ผมจะพูดถึงมีโชคดีแม็กจันดีกับมเหสวนเอกเมืองนนท์คู่นี้อ่ามเหสวนเนี่ยโดนไปก่อนแล้วก็โดนโดนปุ๊บก็หล่นไปแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่หลังจากนั้นโชคดีก็พยายามจะไล่ปิดเกมครับจังหวะไล่ปิดเกมเนี่ยเป็นจังหวะที่มเหสวนเองก็พยายามจะเอาคืนได้เหมือนกันนะแต่ว่าแขนไปคล้องเชือกพอไปคล้องเชือกแล้วแบบ ออกไม่ได้ไงเหลือแขนข้างเดียวโชคดีก็ทุบซ้ากรรมการเห็นท่าไม่ดีว่าแขนคาและกรรมการก็ไปห้ามแล้วก็จับแพ้ ที เค โอ ไปครับโชคดีแม็กจันดีชนะมเหสวนเอกเมืองนนท์ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เปิดหัวมาก่อนก็คือ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นรุ่น strawweight มีโมยซิสนะครับชนะมาซากิซูซูกิคู่นี้จบ submission ท่า rear naked choke เป็นยังไงก็คือโมยซิสไล่ปล้ำอยู่คนเดียวเลยแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าคือเอามาซากิเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยคู่นี้นะครับจากสายตาผมจากมุมมองผมนะจริงๆคูเบสคูเบสเนี่ยบอกว่าเป็นทีเด็ดคูเบสนะคู่นี้ก็คูเบสเขาตามสถิติมานะครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้มวยคู่นี้มาก่อนในขณะที่อดัมครับก็ชนะวาลิสเดอะโจ๊กเกอร์ไปคืออดัมคมคมกว่าต่อยปุ๊บได้นับหลังจากนั้นก็พยายามตามไล่เก็บงานครับโชว์อาวุธพอสมควรเลยสุดท้ายก็ไปปิดเกมที่ก้านคอนี้ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะเพราะว่าไอ้เจ้าวาลิสสนุชี่เนี่ยอย่างที่บอกแกฟอร์มไม่ค่อยจะดีมากมายนักเจอกับอดัมอดัมขึ้นมาแล้วอดัมต่อแพงเลยในขณะที่อีกหนึ่งคู่ที่ต้องพูดถึงกันยาวๆหน่อยก็คือเจ้าโจโจ้โจโจ้โจฮันกาสลีกับเยยินเนา หนึ่งสองผมเสียวนะผมไม่ได้คิดว่าแบบโจโจ้จะชนะง่ายชนะสบายเลยเพราะว่าเยยินเนาแกแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็โจโจ้เนี่ยมีแบบจังหวะเริ่มจะหัวร้อนบ้างนิดนึงโจโจ้วันนี้คุมสติได้ดีมากลูกคุมสติได้ดีมากไอ้น้องคือผมก็กลัวตลอดว่าเฮ้ยเจ้าโจโจ้จะไปมั่วกับเยยินเนาไหมถ้ามั่วเนี่ยมีแผลที่เราอาจจะเผลอโดนนับโดนน็อกคืนได้เลยนะแต่โจโจ้คุมได้ครับคุมสติได้เยยินเนาควักมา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 เขาก็ไม่เอาด้วยนะหลังจากนั้นก็ค่อยๆนวดกันมานวดกันไปนวดกันไปนวดกันมายกสามเยยินเนาออกลูกพม่าล่อนะเดินวนๆหนีแล้วก็ค่อยหมุนกลับมาเตะเงี้ยคือแกรู้แหละว่าคือแกรู้ว่าแกไม่ไม่สู้แล้วแกน่าจะเจ็บละแต่แกพยายามจะคลองตัวประคองตัวให้ครบยกซึ่งก็เป็นว่าโจโจ้เนี่ยไม่สามารถที่จะน็อกเยยินเนาได้ทั้งที่เยยินเนาเองก็พยายามแบบบอกละคือบอกแล้วไม่เอาแล้วกูจะขออยู่ครบยกแต่โจโจ้เองผมว่าก็เจ็บพอสมควรนะครับไฟนี้เราเห็นเลยว่าช่วงประมาณสักยกสองกลางๆยกมาหาไปปลายยกเนี่ยโจโจ้น่าจะเจ็บลำตัวนะอันนี้จากมุมมองของผมนะคือเขาก็แบบมีซุดมีอะไรเหมือนกันเจอต่อยหน้าเจออะไรคืนสวนหมดนั่นแหละเอาละครับทีนี้เรามาพูดถึงมวยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ชกแบบถ่ายทอดสดช่องเจ็ดเนาะผมขอพูดถึงคู่เอกก่อนเลยแล้วกันคู่เอกสมิงดำลูกสวนกับคมอาวุธ เอฟ เอกรุ๊ปยกแรกสมิงดำก็กินแล้วแหละในเรื่องของการดักออกอาวุธต่างๆนานานะแต่หลายคนก็เชื่อแหละว่าเกมระยะแบบยกสองยกสามคมอาวุธไล่ทุบแน่ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับคะแนนแน่นอนผมว่าคะแนนทุกคนคงไม่ได้กังขาในเรื่องของคะแนนยกแรกสมิงดำน่าจะชนะสิบเก้าเพราะคมอาวุธไล่ตามอะไรไม่ติดแล้วก็คมอาวุธไม่ได้เร่งด้วยเกมวงนอก game plan มันเป็นของสมิงดำอยู่แล้วอย่างที่เราได้วิเคราะห์กันเอาไว้ในขณะที่คมอาวุธจริงๆผมออกชอบคมอาวุธเนาะผมหวังว่าคมอาวุธเนี่ยจะไล่บุกทะลุเลยแต่จริงๆแล้วไล่ไม่ติดไล่ทำอะไรไม่ได้นะครับยกสองทำไม่ดีแล้วนะคมอาวุธเนี่ยเข้ามาจับคอตีตีตีวงในตีตัวเดียวครับยกสองเนี่ยคมอาวุธมาดีเลยแต่เหลือจะเชื่อยกที่สามครับคมอาวุธจับไม่ได้เลยจับไม่ติดเลยครับสมิงดำแก้ด้วยลูกเข่าครับวันนี้ ดักโยนเข่ามีเข่าลอยมีอะไรโอ้โหเสริมแล้วก็เตะเสยอย่างเงี้ยคมอาวุธไม่กล้าจับไม่กล้าเข้าแล้วก็พะวงอาวุธหลายอย่างของสมิงดำสรุปเลยก็ตามที่ตามที่พูดกันเอาไว้ก่อนนี้อาวุธหลากหลายสมิงดำเยอะกว่าคมอาวุธเนี่ยอาศัยกระดูกประสบการณ์เดินบทเดินเบียดแต่กระดูกประสบการณ์ไม่ได้ช่วยอะไรในมวยคู่นี้ครับเจอการวางแผนของทีมงานลูกสวนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาแกะอาวุธมันละเอียดและพอเขารู้ว่ามวยเขา ไล่แขนสู้ไม่ได้เขาไม่ให้จับเลยเขาก็คือเปลี่ยนแผนไปเลยในยกที่สามอ่ะขึ้นมาปุ๊บคมอาวุธจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเป็นสมิงดำที่แบบโชว์ฟอร์มได้แบบสวยงามหมดสามยกในสมิงดำมั่นใจมากซึ่งตัวผมเองก็เข้าใจว่ายกแรกคะแนนยังไงก็ต้องเป็นของสมิงดำเนาะส่วนยกสามเนี่ยผมก็ดูว่าสมิงดำชนะอีกนั่นแหละแต่ว่ายกสองนะมันเป็นยกที่คมอาวุธหลอกให้เราดีใจอ่ะคิดว่าจะแบบถล่มตีเข่าวงในกินตัวเดียวไปแล้วแต่คมอาวุธก็ทำอะไรไม่ได้ครับนี่คืออีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องพูดถึงกัน เป็นไฟท์ที่สมิงดำแก้เกมได้ดีมากๆในขณะที่คมอาวุธก็ไม่ได้มีพัฒนาการอะไรขึ้นมานะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะเขาอาจจะประมาทหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าวิธีการทำมวยของแต่ละค่ายมันแตกต่างกันบางค่ายก็ชอบแก้เกมชอบวางแผนบางค่ายก็ชอบ เสริมหรือว่าทำให้ basic ของตัวเองมันแน่นแนวๆนี้เนาะในขณะที่คมอาวุธเนี่ยไม่ได้เสริมอาวุธอันอื่นมามีแค่พยายามจะใช้ basic ที่แน่นๆของตัวเองเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาแต่ว่ามันไม่สำเร็จในไฟต์นี้ก็ต้องยอมนะฮะก็ต้องแพ้ให้กับทางค่ายมวยลูกสวนไปผลคู่อื่นเดี๋ยวไปไล่พูดกันทีละคู่ครับแต่ละคู่มันจะจบเร็วนะเพราะว่าแบบมีน็อกกันอย่างไงเดชวลิตชิมมวยไทยครับชนะซอมินมินครับ เรียบร้อยครับคู่นี้จบน็อกยกที่หนึ่งคู่อื่นมีมวยไทยรุ่นฟลายเวทขุนพลเอกเมืองนนท์ชนะสอนศึกน้อย เอฟ เอกรุ๊ปคู่นี้คะแนนไม่เอกฉันท์สอนศึกน้อยไล่บุกไล่เบียดแบบน่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายต้องถอยเพราะว่าขุนพลเอกเมืองนนท์ใช้รูปร่างช่วงชกที่ใหญ่กว่าเนี่ยเดินชนคืนเนาะคือแกทนด้วยแหละสิ่งที่ดีของขุนพลคือโดนเหมือนกันโดนหมัดของสอนศึกน้อยเยอะเลยแต่แกทนมากครับแกทนได้รวมคะแนนก็ชนะมาแบบไม่เอกฉันท์มีมวยไทยรุ่นสตรอเวทครับเฟสเอราวันก็ชนะซอนองอุยไง มาเลย มึงเข้ามาเลยสุดท้ายเจอเฟสเอราวันทุบไปในยกที่หนึ่งนะฮะถือว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งคู่ที่จริงๆผมมันไม่ได้มั่นใจเฟสเอราวันมากคู่เนี่ยแต่อย่างที่บอกเนาะพอมาวัดกันแล้วครับ เฟสคมกว่าจริง คมครับแล้วก็มาจบเร็วเลยอ่ะแบบจัดชุดใหญ่ให้ชุดหนึ่งแล้วก็จบเลย มีมามูกาอุซูบายานเจอกับทางยาซินไอราดครับคู่นี้เราก็แอบเชียร์ยาซินไอราดน้องใหม่ไฟแรง หมดแรง ยกสองมาเห็นเลยว่าหมดแรงโดนนงโดนนับอะไรด้วยก็อาจจะยากไปหน่อยแต่ว่าคือแกหมดแรงอ่ะผมดูว่าอาวุธอะไรต่างๆนามันก็โอเคแล้วแหละ หนึ่งก็คือพลาดเจอความเก๋าความนิ่งของมามูกาอุซูบายันอีกในหนึ่งก็คือแกหมดแรงครับ พละกำลังไม่ถึง มวยวันต้องฟิตมากครับหลายคนก็เคยบอกเอาไว้แล้วในขณะที่ยาชินไอราดเนี่ยพลังไม่ได้เยอะขนาดที่จะวิ่งสู้ฟัดสามยกนะก็ต้องแพ้กับมามูกาอุซูบายันไปถามว่าเสียดายมันก็เสียดายนะครับเพราะแกเปิดตัวยกแรกมาสวยไงหลอกให้ดีใจในขณะที่กาเบรียเลโมรามครับก็ชนะฟรานซิก้าเวร่าโดยคะแนนเอกฉันท์คู่นี้ผมชอบฟรานซิก้าเวร่าผมติดตามไปที่เธอต่อยกับเวโลอ่ะเธอเก่งมากเลยแต่พอวันนี้มาเจอกาเบรียเลโมรามที่ดุครับ ถ้าอย่างเงี้ยเวโลจะโดนดองไหมเนี่ย หรือว่าเวโลต้องมาแก้มือฟรานซิก้าเวล่าเพราะว่าเวโลนะถือเป็นนักชกระดับซูเปอร์สตาร์นะครับเอาไว้ขายให้กับแฟนมวยต่างประเทศเดี๋ยวดูเนาะ อืมก็ต้องรอดูแล้วกันแต่ว่ากาเบเรก็ดีกว่าจริงครับอึดถึกทนแล้วก็ขยันออกอาวุธมากกว่าฟรานซิก้าเนี่ยดูเบาดูแผ่วไปเลยคือฟอร์ม drop จาก สองสาม ไฟท์ที่ผ่านมามากๆเลยนะครับมีมวยไทยรุ่นสตรอเวท ฮารุกิธนิสึครับชนะลิเตนอองคู่นี้ก็จบน็อกยกที่หนึ่ง มีรามูอารยาครับชนะวันมูฮัมเหม็ดซาบรีคู่นี้พลิกล็อก ถือว่าถือว่าพลิกเลยครับ คือแกอัดเขาแบบจะอยู่อยู่แล้วครับวันมูฮัมเหม็ดเนี่ยอัดเขาได้นับได้เลยทุกอย่างเลยอะราคาผมจำได้ว่าก่อนพลิกเนี่ยผมเข้าไปดูราคาวันมูฮัมเหม็ดต่อยี่สิบห้าหนึ่งนะครับต่อยี่สิบห้าหนึ่งเลยแล้วก็เลทเปิดวันมูฮัมเหม็ดต่อด้วย พอชกแล้วก็ต่อแพงแต่ว่าไปพลาดเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบของรามูอารยาคือพอแกโดนนงโดนนับแกรู้ตัวว่า เออเอาละ ถ้าไม่ได้น็อกกูแพ้แน่รามูอารยาก็คือใส่เกียร์หมาแหละครับเดินใส่เลยครับทีเนี้ยคือแกอัดเต็มที่ครับแกขยี้เต็มปอดเอาซะวันมูฮัมหมัดไปไม่เป็นแล้วก็สุดท้ายจบน็อกยกที่สามครับผลคู่อื่นจะมี เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นไลท์เวทครับฮีโรมาโกมังกุเรชนะไมเกะฮุโฮรุดะใช่ไหมโอฮุระเออไมเกะโอฮุระครับจบ ที เค โอ ยกที่หนึ่งแล้วก็คู่อื่นครับเราได้รายงานผลไปก่อนหน้านี้แล้วก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันหลังเกมมีอะไรที่น่าสนใจไหมก็อาจจะน่าสนใจในคู่ของสมิงดำลูกสวนเนาะเขาก็ถามแล้วว่าสมิงดำคุณต้องการอะไรสมิงดำก็บอกว่าผม ต้องการสัญญาวันเหมือนนักมวยทุกคนนั่นแหละแล้วก็ไล่ฟอร์มสมิงดำครับนักชกวัยเพียงยี่สิบสามปีเจ้าของสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรชนะมาสี่ไฟต์ติดปีนี้เหมือนจะอยู่ในกลุ่มที่ลุ้นสัญญาวันแล้วนะครับเขาเคยแพ้ใครเราลองไปส่องไหมอาคีบกูรูซาดาอาคีบกูรูซาดาแล้วก็มีฮวมฟิลิเป้จากบราซิลจะได้สู้กันอีกไหมก็ต้องมารอดูนะว่าอาคีบกูรูซาดาจะเป็นด่านของสมิงดำหรือว่าเอาคนอื่นดีเพราะว่าจริงๆอาคีบก็เป็นนักสู้ที่ คือเขาเป็นนักสู้ที่ได้รับการยอมรับไปแล้วอ่ะสำหรับทางอาคีบกูรูซาดานักชกจากทีมเมดิซาตูนะเขาเจอเจ้าเสือใหญ่เจอชอนคิมาโคเจอพึ่งหลวงเนี่ยเหมือนเขาได้สัญญาไปแล้วด้วยนะอาคีบกูรูซาดาเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมาลองดูครับอาจจะยังไม่ได้เจอกับอาคีบหรอกอาจจะเจอกับคนอื่นก่อนไหมเพราะว่าต้องไล่ล่าแล้วก็เข้าไปใน ranking แต่ว่าพิกัดเนี้ยพิกัดที่ชกอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่โหดหินมากๆเลยนะครับโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับ Boxing Fandom เราคุยกันเรื่องมวยกดไลค์กดติดตามใครยังไม่ติดตามกดติดตามด้วยครับกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆมามันก็จะเด้งแจ้งเตือนแล้วก็มาร่วมพูดคุยกันกับผมบอล Boxing Fandom เจอกันครับ